จำได้ไหมคนที่เขามาทอดแหในช่องพี่ตีอ่ะนั่นแหละเขาได้ปลาสวายไป1 โต
เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่ตี
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยฟังบ้างไหม
มันเบาหรอวะ
ขาดหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไหนอ่ะ ขาดไอ้สัตว์
อุ้ยได้แล้วเฮ้ยเจมปลา
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่
เจ็บไหมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกูด้วยได้ไอ้สัสฮัลโหล test ฮัลโหล test สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม JAME NT แล้วก็น้องไอซ์สุดหล่อสุดโปรดอันนี้คือการเปิดคลิปแบบใหม่ทางโหล test ฮัลโหล test
อะไรวะ
ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปตกปลาเมื่อเราห่างหายไปนานในการตกปลาเว้ยนะเพราะว่าผมรอให้ปลาหลังบ้านมันโตวันที่พี่ตีเขาไปทอดแหแหละเขาก็ได้มาแต่ว่ามันเป็นปลาตัวน้อยถูกปะวันนี้เราจะมาล่าปลานิลกัน
ยิงนกเรือนู่นนะนู่นนะนู่นนะ
เดี๋ยวมัน ไปยิงทำเหี้ยอะไรนกไอ้บ้าก็วันนี้นะ
แล้วมึงตกทำไมอะป้า
จะเถียงกูไหมก็วันนี้นะครับผมเราจะไปตกปลากันหลังบ้านนะครับผมก็คือมันจะมีพวกปลานิลปลาสวายแล้วก็ปลาหลายๆอย่างถูกปะ
พี่อาร์มได้มาตัวนึงอย่างใหญ่อะ
ยังใหญ่อะปลาสวายอะไม่มีตาด้วย
ตาหายข้างหนึ่ง
ว่านั้นมันน่าจะโดนเบ็ดแหละแต่ไม่รู้ว่าเบ็ดใครแค่นั้นเองเพราะว่าหลังบ้านเนี่ยมันก็อาจจะมีคนมาหลายอย่างครับผมไม่น่ากูขาวยังวะ
พูดเหี้ยอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยพี่
นี่เดี๋ยวเขาท่าครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อเหยื่อกันก่อนนะครับผมจะใช้เป็นขนมปังแล้วกันก็เม็ดโฟมเนาะ มึงจะใช้อะไร
เม็ดฟู
เม็ดฟูนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันที่ร้านนะครับผมไปซื้อเหยื่อซื้ออะไรกันก่อนไอ้เหี้ยนี่บอกว่าถ่ายเห็นหน้าก็ไม่ได้แล้วช่วงนี้นะกฎหมายส้นตีนหาเหว ก็ไม่รู้อีกต้องขออนุญาตก่อนถึงจะถ่ายได้หน้า ไปเดี๋ยวเราไปซื้อเหยื่อกันก่อนละครับผมไปดูเหยื่อกันนี่นะครับผมเราก็ได้มาแล้วนะครับผมเป็นเหยื่อแบบยุค 90 ที่เราเคยใช้กันไหนใช้สูตรไผ่เขียวนะครับผมแล้วก็ มีโฟมที่มันเป็นสีๆนะครับผมก็อันนี้นะครับผมจะไปตกปลาเบบีที่เราเคยตกกันนะครับผมจะใช้เป็นเหยื่อกุ้งซื้อตะกั่วมา2 อัน นี่
มันใช้แค่ ขนมปังอย่างเดียวใช่ไหม
ใช้นี้อย่างเดียวก็ได้ เมื่อก่อนผมก็ใช้เนี่ยเดียวแล้วก็ใส่ช็อกกี้อ่ะที่มันเป็นน้ำไอช็อกโกแลตอ่ะปลาเรียกเสือกแดกด้วยไปเดี๋ยวเราไปผสมที่บ้านกันไป สวัสดีครับตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับผมเราก็จะมาสอนผสมสูตรนะครับผมหลายๆคลิป
เฮ้ยไปดิจอดหมาวัด
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเรื่องนะ
อย่า
ตั้งแต่มีข่าวมานี่หมาดังที่หมาเลย
กลัววัง
ทุกบ้านที่ไม่มีหมาอยากเลี้ยงหมากันนะเพื่อจะไปต่อยไปตีกับลิงไอ้เหี้ย
ลิงบุรี
นี่นะครับผมที่บอกไปแล้วเหยื่อนะครับผมสมัย 90 เคยใช้ไหมตอง 8อ่ะ
ใช่เคยใช้แต่มันไม่ซื้อของอันนี้มาไผ่เขียว
ก็นี่ไงไผ่เขียว
ไม่ที่มันเป็นแบบเป็นขึ้นตรงนี้เลยอ่ะ
อ๋อของมาเลยเนี่ย
ใช่ของมันแน่น่ะ
นี่ครับผมจะมา
โจโฉก็หอม
สอนผสม
อนกเป็นไงบ้างครับสบายดีไหม
สบายดีค่ะเป็นไงบ้างคะ
สอนผสมนี่นะผมแล้วผมก็ได้ขนมมา
ใช่ได้ขนมด้วย
โอ้ไม่รู้อ่ะสูตรนี้
เดี๋ยวจะทำให้ขนมอ่ะ
ปึ๊บ อันนี้ไผ่เขียว นี่แหละของแท้
อุ้ยมือโคตรดำ
โอ้โห มันจะหอมพวกคาวๆอ่ะเหมือนเราใส่นมไอ้เนี่ย
นมแพะ
เออนมแพะใช่เหรอนมแมวเนี่ย
แม่
คิมมี่ชงโอ้นี่คือเมียนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เหนียวแล้วนะ เหนียวเลยอ่ะ
ชิกุมานุคือโต
ต้องใส่น้ำหน่อยวะ
น้ำมา เฮ้ยเอาดี
โกโก้
พอแล้วพอแล้วเอาให้มันหอมพอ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 
เอาฟังไหมล่ะ
พอ โอ้โห
โอ้โห
เอาแล้วรูปอีก ไอ้เจม
เหนียวยังจาน
หอมนะว่าไปก็
เอาน้ำมาหน่อยนึง น้ำหน่อยนึงเอาน้ำเปล่าอ่ะ
ฉุนเลยอ่ะ น้ำนี้แหละ
นั่นไงหลังพี่นะพี่ตีนี่โอ้
ไอ้นี่มันดื้อเว้ยมึงดูมันดี
เอา
โอ๊ย เดี๋ยวกูส่งไปอยู่กับไอ้จอร์จมาวัดเดี๋ยว
น้ำแข็งด้วย เอาผสม แล้วพี่ก็อยากก่อนนี่เราได้สูตรผสมแล้วผมแล้วเราก็ต้องทำเบ็ดใหม่ด้วยตกปลาไม่ใส่ตะกั่วกูก็งงจริงหยุดพักชมคลิปกันสักครู่นะครับผมมีช่องทางดีๆในการหาเงินได้ง่ายๆมาแนะนำนะครับผมสำหรับสายรักสนุกนะครับผมต้องที่นี่เลยนะครับผม @bn99 นะครับผมและใครที่สมัครตอนนี้นะครับผมทุกยอดฝาก200 บาทก็จะได้ตั๋ว1ใบนะครับผมได้ชิงโชคถึง2ชั้นนะครับผมและพูดถึงรางวัลนะครับผมไล่จากมอเตอร์ไซค์ไปถึงทองคำและเงินสดเลยนะครับผมเลือกเล่นได้ตามใจชอบนะครับผมเขามีทั้งเกมทั้งกีฬานะครับผมที่ได้รับความเชื่อใจนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็แอดไปที่ @bn99 นะครับผมย้ำอีกที @bn99 นะครับผมหรือว่าจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับผมรับประกันนะครับผมไม่มีโกงแน่นอนนะครับผมไปครับผมพร้อมเดินทางแล้วนะครับนี่ ให้น้องชายผมถือสปินไปอันนี้เดี๋ยวเราไปตกปลาน้อยแล้วก็อีก2คันเอาตกปลาใหญ่นะพวกปลานิลปลาอะไรเนี่ยไปลงไปน้อง ชิวๆว่างๆชิวๆเราไปลองเหยื่อด้วยเหยื่อเราสูตรใหม่ใช้ได้กว่าเดิมว่าปลามันจะแดกหรือเปล่าคุณว่าแดกไหมครับคุณตี
ได้ครับ มานี่มีองุ่นป่าเลยนะใครอยากกินนะ
ใช่เหรอ
เนี่ย ของแท้เลย
แดกแล้วตายไหมพี่
ไม่ตายหรอก
เออว่ะจำว่ะองุ่นป่าเคยเห็นปะที่เขาไปหมักเหล้ากันเนี่ย
อันนั้นองุ่นขาวหรือเปล่า
<laughs> องุ่นเขียวโฮม
เดี๋ยวโฮมโอ้ถางป่าโล่งเว้ยเฮ้ย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แจ๋วแจ๋วเลยอ่ะ
ไปเดินเข้าไป อ๋อ จับดีๆดิ ปลาไม่แดกหมด
มึงตกแล้วเหรอ
โอเคครับทุกคนนะครับผมเราก็ถึงบ่อแล้วดูได้ทำการถางป่าไว้เรียบร้อยนะครับผมก็จำได้ไหมคนที่เขามาทอดแหในช่องพิตีอ่ะนั่นแหละเขาได้ปลาสวายไป1โต
รุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่อันนั้นรุ่นใหญ่ตัวหาปลาลงไปหมดแล้วบ่อมันเป็นอะไร
โอ้ แดงกัน
เบาๆนะครับผม อ่อยเหยื่อเขาเรียกว่าอ่อยเหยื่อการอ่อยเหยื่อนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปบ้านเหยื่อแล้วตีเลย
ไม่ใช่เอาเหยื่อปลาเอาเหยื่อคนดูดิ
นี่ดูกล้วยยับแม่กินหญ้า
หาเหี้ยอะไรแดกยาก
ก็มันนี่ไง
มันโง่ไอ้เหี้ยนะ
พี่เคยแดก
ไม่เคย
ใบไม้
มือมึงก็เคยแดกใบไม้อ่ะเป็นน้ำอ่ะกูรู้
พี่ตีก็เคย
แล้วอะไร
ทานหมดอ่ะ
แล้วไป
แล้วทำไมอ่ะ
เอา
ถามมาแล้วทำไม
เออใจเย็นนะ
ทำไม
งอเข้ามาในหูกูเลยมา
เอาดิเอาปะล่ะ
ไอ้ที่นี่มันยอกย้อนว่ะ
อ้าวพ่อผมเป็นพระเอกลิเก
ใช่เหรอ
เอาก็ยอกย้อน มดแดงเยอะนะเว้ยพี่ในป่าเนี่ย
เออป่าพงไฟพง
ไอ้สดไอ้เหี้ย
ตดหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
เสียงอะไรวะพี่
ใช่เปล่า
เสียงโฟมมันอันนี้
ตดหรือเปล่า
แค่นี้พอ
ใหญ่ไหม
นี่ดูดิ
แล้วปล่อยเลยเหรอ ปล่อยต่อเหรอ
หวดไปดิ
ปล่อยเลยดิ
อ่ะไม่หวดอ่ะ
ไม่พี่ปล่อยนี้เหรอปล่อยเบ็ดอะ
ไปแล้วจ้ะ
เออ
ไปแล้วตุ้ม
วุ่นเข้าป่า
ตุ้ม โอ้ยโคตรไกลอะลูกพี่ลากกลับมาดิ เออ เรียบร้อย
อะไรเนี่ย
ติดไหม
ติดไปแล้วไอ้เหี้ย
ติดไม้เหรอ
นู่นนะ
อะไรวะ
ติดไปแล้ว
หายแล้วเนี่ยแล้วจะออกยากเลยทีเนี้ย
อุ้ย เดี๋ยวอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ตี
ไอ้เหี้ยเอ้ยฟังบ้างไหม พี่ดึงย้อนมาดิพี่ไม่ได้ดึงอย่างนั้นพี่ก็ดึงทั้งอันมาเลยเอออย่างนั้นแหละ
มันไม่ออกหรอกมันต้องให้ขาด
หมุนให้นั่นให้แน่น ไอ้แม่งขาดพี่ไอ้เหี้ยรำคาญแล้ว
เฮ้ยหลุดแล้วเหรอหลุดหรือขาด
หลุด
หลุดเหรอเอาดิ
เออ
ใช่เหรอ ไม่เบายังไง เฮ้ยจานเดี๋ยวไปติดอันนี้อีกออกหน่อย
เดี๋ยวมาไงมาทางไหนอ่ะ
มันมาทางป่านี่
เอาขาดไปแล้วมั้ง
ขาดปะวะ
ไม่รู้อะถ้าไม่ขาดก็ดีไป ได้ตกต่อ
มันเบาหรอวะ
ขาดได้เปล่า
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไหนอ่ะ
ขาด
ขาดสัตว์ไม่รู้ไม่แน่ใจอะไรอ่ะ
น่าจะมองหน้าไอ้เจเมื่อกี้เนี่ย ขาด
ไปตกมาน้อยมามีคันนึง
เฮ้ยสุดหล่อ
ครับ
เอาดีๆเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
นี่ไอ้นี่พอดีนี่ความพอดีมันมีอยู่
เฮ้ยกูงงมันนะเว้ย มันอ่อยตรงนี้แต่มันไปโยนตรงนู้นอ่ะ
ไม่
มันอ่อยตั้งหลายที่
เหรอ
เออ
เออ
ดูเลย แล้วปรับเบรกกัน ใช้ล็อกเบสตีด้วยไม่เคยเลย
ตุบตุบตุบ
นี่เบ็ดใครวะเบ็ดตีวะ
พี่ติ
ปล่อยเบรกกัน
มันจะกินมั้ยวะเฮ้ยเบื่อวะ
กูไม่รู้
มันกินทีแบบว่าเบ็ดสะบัดอ่ะ
เบ็ดสะบัดเกียร์หลุดกูว่า
เสียเกียร์หลุดอ่ะ
แต่ซ่อมแล้ว
เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
เมื่อถึงข้าวถึงคราวชีพมาลาย
โบราณกัน
เอาไม่ใช่เหรอ
เหมือนจะเป็นลมว่ะพี่
ทำไมไม่ใช่ยาดมนี้ล่ะ เครื่องฟิต
เฮ้ยเฮ้ยมึงหัวเราะเกิน
ไปเดี๋ยวเราไปทำกันน้อยตกปลาเล็กตรงนี้
บนละ ขาน้อยขาน้อย
ตกปลาเล็ก
ไอ้เหี้ย2 ชั่วโมงนะเว้ยพี่
ใช่เหรอ
ไม่ถึง
เออ
นี่ก็ได้ตกคันน้อยไปแล้วคันน้อยยังไม่กินมันนอนกันหมดแล้วมั้งหรือมันพักร้อนมา
มันมีตัวไหนกินเลย
กูก็อ่อยไปเถอะ
ขั้นไหนก็ไม่มีกิน
แดกสิ
มันต้องอ่อยเยอะ
เฮ้ยมาว่ะ
อ่อยไปเลย
อ่อยไปเลย
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยแล้วกูตกอยู่พี่
ไม่มันต้องอ่อยเพื่อนนั่นนั่นนั่น นั่น
นั่นไหนล่ะพี่
ลากแล้วน่ะ
มันลากจริงว่ะ
มาตอด
ตอดเลยแต่มันยังไม่แดกเลย
ปลากระเป้า
บอกแล้วมีจริง
เป้าที่ไหนอยู่น้ำจืด
หมดเลยสัตว์เอ้ย
ร้อนร้อนร้อน ใส่หมวกหาปลา
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสะโตกูดีๆ
สู้
เหยื่อกูหมดเลย
ไม่น่าชวนมาเลย
แล้วเททั้งหมดเลย
ต้องช่วยต้องสู้ชีวิตเว้ยคนเราอ่ะนี่
เดี๋ยวกูทงไว้ตั้งคืนนึงไอ้เหี้ย
มานี่ก็โอ้
จอดหมาวัด ลงไปข้างล่างจอดหมาวัดไป ลงไปข้างล่างนู่นไป
จะขึ้นเสียงอะไรไปดิ จบเลยพี่เจมส์
อืม
อดเลยสัตว์เอ้ยอะไรอีก
โกโก้ไอ้ต้น
แรง
ทำไมอีกอะเอามาทำไมอีก
หวดลงไปเลย
จะโยน
หวดลงไปเลยแบบแรงๆเลยอะ เอ้า เย้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เจ็บขาเลย
เละเลยครับ
ไม่ชอบคนยุไม่ชอบคนยุอย่ามายุฉัน
โกโก้
เพราะฉันทำจริง
ถ้าได้ไม่ได้ก็หรือว่ากันเว้ยไอ้เหี้ยกูก็เหนื่อย
ขอให้ไม่ได้ ปลาบ่อนี้มันฉลาด
ถ้ามันไม่ฉลาด
ถ้ามาต้อง
แดกเบ็ด
คนที่มาตกต้อง IQ มา200ขึ้นอ่ะ
เหี้ย ว่าแล้วไปแดกที
ปลากระเบน
ไอ้มึงเล่นมุกปะเนี่ยมึงตกมึงเอาเกี่ยวลงไปปะน่ะ
ไม่ใช่มันเกี่ยวขึ้นมาจริง
ไปเถอะไอ้เหี้ย
ๆไปไหน
เหนื่อยไปไหนล่ะ
ไม่
มึงจะอยู่งี้คนเดียวเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่
เจ็บไหมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ใช่
เจ็บรู้ตั้งใจแต่ว่ามึงไม่รู้มันจะแรง
ไม่รู้ว่าแกเอาหัวบงกขึ้นมา
โอ้ตาย
ขอโทษไหมน่ะ
ไม่เล่นนะไม่เป็นไรแต่หัวน่าจะแตกหัวแตก
อุ้ยเล่นบุบเลยดูดิ
ไม่ไอโอข้างล่างเมื่อกี้
อ๋อไหนขอดูเหยื่อหน่อยดิมันจะแดกไหมบดมานานแล้วขอดูเหยื่อหน่อย
โฟมให้โฟมเหลืองตรง อุ้ยเก็บไปขูด
เฮ้ยรู้ไหมว่าโฟมอ่ะมันไม่ได้เป็นอาหารปลาเลยคือที่เขาเอาตะกร้อไปกูอธิบายฟังนี่คือสาระเก็บความรู้เลยเล็กๆน้อยๆความรู้รอบตัวก็คือตะกร้อมันจะมีตะกร้ออย่างนี้ใช่ป่ะแล้วมันจะมีตะขอออกมาเยอะๆเพื่อที่เก็บไว้ใส่โฟมคือเวลาเราเอาใส่โฟมเนี่ยเราใส่ตะกร้อเนี่ยใส่อาหารเอาใส่ตะกร้อเนี่ยเวลาลงน้ำไปเนี่ยอาหารมันก็แตกกระจายใช่ป่ะโฟมก็จะลอยเช่นกันแล้วปลามันก็จะดูดอาหารแต่ถ้าเกิดมันพลาดไปดูด โฟมเข้าก็ติดไง
ติดเบ็ดเลย
ใช่ถูกต้องโฟมไม่ได้เป็นอาหารของปลาแต่ว่ามันเป็นแค่กับดัก
อ่ะต่อ
นั่นแหละเขาก็พูดไปหมดแล้วคุณพูดอะไร
แต่มันเอาโฟมมา ตกแล้วมันก็บ่นว่าปลาไม่กิน
มันก็มันให้มันดูดไง
โอ้โหมันดูดโฟมเล่นเหรอ
เฮ้ย
ได้แล้วเฮ้ยเจมปลา
โอ้โหเฮียลุ่งลิ่งมันเลยสัตว์
หมดแล้วพี่อาหาร
อันนี้ตาใส่ซีจีได้ไหมเอาเป็นปลาฉลาม
ปลาฉลาม
โอ้โหได้ตัด
ปลาโลมงโลมาอะไรก็ได้
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่ได้ปลาสัตว์
เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันรอบหน้าไปนี่ดีกว่าถ้าเกิดอยากได้จริงอ่ะ
บึงสำราญ
เออบึงสำราญได้หนุก
ไม่เอาจะไปบึงสำราญ
บอกว่าวนไหนอีก
ไม่เอาจะไปบึงสำราญ
เนี่ยบ่อประติดเนี่ย
เจปิดคลิปเลยพี่เจไอ้เหี้ยปลาก็ไม่ได้
ทุกคนก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกูด้วยได้ไอ้สัส
เอางี้ดีกว่าคลิปต่อไปลงว่ายน้ำตรงนี้กันไหม
ไม่ลงกับมึงหรอก
ตอไม้ลงไปหาตอไม้หา
ไม่เอาไม่เอา
โอเคไม่เอาก็ไม่เอา ไป
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กูด้วยเด้อใครที่ชมคลิปนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนานๆทีลงคลิปเว้ย พวก
ถ่ายบรรยากาศ
มันทำโอ้โห ไอ้เหี้ย
ใครเก๊กไงมึง
ใครเก๊กไอ้เหี้ย
เหลืองไอ้เหี้ยหัวเหลืองไอ้เจมินเนียน
นี่โฟมมึงซื้อมาผิดสีรู้ปะ
ใช่เหรอ
ปลาบ่อนี้มันแดกสีขาวเท่านั้น มันเลือกด้วย
เปล่าไปตกมึงแดกไอ้เหี้ยกูไปตลาดดีกว่า
ปลาบ่อนี้มันเรื่องมาก